กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันเหมือนเคยครับกับ FK Channel นะฮะ ช่องรายการสำหรับคนที่หน้าตาไม่แบ๊วก็ดูได้นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันกับ ไม่ได้อยู่กันกับพลอยแบงค์แล้วนะฮะ เราก็อยู่กันกับเกมบน Steam นะฮะ The Sky Sky นั่นนะฮะ นะฮะผมก็เป็นเกมออนไลน์บน Steam นะฮะ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะฮะ โหลดมาเล่นฟรีก็ โหลดมาเล่นกันได้เลยนะฮะ ถ้าสำหรับใครดูวิดีโอนี้แล้วก็คิดว่าน่าหนุกก็โหลดบน Steam ได้เลยนะฮะ เอาเป็นว่า เราก็มาเข้าเกมกันเลย นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะ ก็มากันแล้วนะฮะสำหรับหน้าต่าง character ของเรา เราก็มาเพิ่มตัวละครของเรากันดีกว่า เราก็เข้ามากันแล้วนะฮะกับ character หรือตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ ก็มีการให้เลือก เป็นลายนะฮะเป็นการรอยสัก เพื่อเพิ่มความน่าเกรงขาม ก็เพิ่งลองเข้ามาถึงตัวนี้นะฮะ ก็ยังไม่ทันได้ลองเล่นเลย ก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเลย ถึงหน้าตา ก็ปรับกันเหมือนเดิม สีดวงตา เอาตัวนี้เลยไหม โอ้ยมีเพิ่มด้วย โอ้โห อย่างเท่ มา อู้ เนี่ย สีฟ้าล่ะ ค่อยไม่แก่ ชื่อตัวละครเขาเป็น โอเค เฮ้ย อะไรเป็นอะไร FK Channel สร้างตัวละคร โอ้ยก็พอดีมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะต้องขออภัยแล้วกันท่านผมก็ขอจบวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันตอนอินเทอร์เน็ต มาแรกก่อนนะผมอัดให้ลงดูต่อเป็นวิดีโอต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ใครคิดว่าน่าเล่นอยากเล่นก็ลองเข้าไปได้นะครับ บนนี้นะฮะ Steam นี่นะเกมนี้นะฮะ The Sky นะฮะ ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะที่ ก็คิดว่าน่าจะสนุกนะฮะแต่ว่าอินเทอร์เน็ตก็ อย่างที่เห็นนี่ฮะอินเทอร์เน็ตก็ ใช้ไม่ได้อยู่ดี Wi-Fi ก็หายไปซะงั้นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะใครชอบก็หรือว่าอยากดูตอนต่อไปก็สามารถกดติดตามนะด้านล่างวิดีโอนะฮะ หรือว่าใครชอบก็กดถูกใจใครไม่ชอบก็ไม่ถูกใจก็แล้วแต่นะฮะใครอยากแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้ เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ กับ FK Channel ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม